ทุกคนเคยกลัวความมืดใช่ไหมครับ แต่รู้หรือเปล่าว่าในคืนมืดมิด ยังมีเพื่อนตัวจิ๋วที่คอยส่องแสงให้เราเสมอ นั่นก็คือหิ่งห้อยไง วันนี้ผมจะพาไปดูเรื่องราวของเจ้าหิ่งห้อยน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าวิง วิงเป็นหิ่งห้อยที่ขี้อายมาก แสงของวิงก็ไม่ค่อยสว่างเท่าเพื่อนๆ วันหนึ่งวิงได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ฮือฮือ วิงบินเข้าไปใกล้ๆ เห็นเจ้าหนูน้อยหลงทางในป่ามืด เป็นอะไรจ๊ะหนู วิงถามด้วยเสียงแผ่วเบา หนูหนูหาทางกลับบ้านไม่เจอ ฮือฮือ เจ้าหนูน้อยตอบ วิงคิดอยู่ครู่หนึ่ง ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมช่วยเอง วิงรวบรวมพลังทั้งหมด จุดแสงให้สว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ แสงของวิงส่องนำทางให้เจ้าหนูน้อย ตามผมมาเลย ในที่สุดวิงก็พาเจ้าหนูน้อยกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ขอบคุณมากนะเจ้าหิ่งห้อย เจ้าหนูน้อยพูด วิงยิ้มอย่างภูมิใจ ถึงแสงของวิงจะไม่สว่างที่สุด แต่ก็มากพอที่จะช่วยคนอื่นได้ และนั่นแหละครับ คือสิ่งเล็กๆ ก็สร้างความสุขได้นะ